โรงเรียนบ้านทับกี่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต สาม ตั้งอยู่หมู่ที่ สาม ตำบลอีปุ่ม อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย มีพื้นที่ทั้งหมด เก้า ไร่ สาม งาน แปดสิบห้า ตารางวา มีเขตบริการ สอง หมู่บ้านได้แก่ บ้านทับกี่ และบ้านผักเน่า และมีโรงเรียนมาเรียนควบรวมคือโรงเรียนบ้านหินแลบ ปัจจุบันมีนายศฤงคาร หล้ากันหา เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทับกี่ มีครูและบุคลากรรวมทั้งสิ้น ยี่สิบ คน แบ่งการเรียนการสอนออกเป็น สาม ระดับได้แก่ ระดับประถมวัย ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คน ผลการดำเนินงานยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการ ตามนโยบายของรัฐบาลและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ มอบหมายให้ผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ดำเนินการป้องกันและแก้ไขยาเสพติด ด้วยกระบวนการสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติด เพื่อป้องกันผู้เสพรายใหม่ และการช่วยเหลือผู้ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ตามกระบวนการโครงการสถานศึกษาสีขาว ซึ่งโรงเรียนบ้านทับกี่ ได้ดำเนินงานการมีส่วนร่วมระหว่างภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็ง และส่งผลให้โรงเรียนบ้านทับกี่ มีการดำเนินงานโครงการโรงเรียนสถานศึกษาสีขาวเกิดความยั่งยืนต่อไปค่ะ มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนบ้านทับกี่ มีการดำเนินงานจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ได้ดำเนินการจัดตั้งคณะกรรมการดำเนินงานตามโครงการห้องเรียนสีขาว ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ไปจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และมีการแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินกิจกรรมห้องเรียนสีขาวโรงเรียนของเราได้จัดทำประกาศสถานศึกษาปลอดบุหรี่ไฟฟ้า และบุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ในการสร้างบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ มีการประชุมวางแผนคณะครู เพื่อป้องกันปัญหาต่างๆจากสภาพแวดล้อม ในการติดป้ายเขตปลอดบุหรี่ ตามอาคารเรียนและอาคารประกอบต่างๆค่ะโรงเรียนของเราได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวทางการจัดการเรียนรู้ การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันสารเสพติด เพื่อพัฒนาทักษะชีวิต และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน รวมไปถึงกิจกรรมเสริมสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาทเช่น กิจกรรมต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมการเลือกตั้งประธานสภานักเรียน กิจกรรมกีฬาสีภายใน กิจกรรมลูกเสือต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมอิ่มนี้เพื่อน้อง กิจกรรมค่ายคุณธรรม กิจกรรมฝึกทักษะอาชีพ และที่สำคัญโรงเรียนบ้านทับกี่ ยังมีวงโปงลางทับกี่สะออน ที่ส่งเสริมให้นักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ ได้แสดงออกอย่างถูกวิธี และเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์มากที่สุดค่ะ มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนของเรามีข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล และมีการจัดทำแบบการเยี่ยมบ้านของนักเรียนเป็นรายบุคคล มีการรายงานผลการใช้สารเสพติดในระบบสารสนเทศ เพื่อดูแลและติดตามการใช้สารเสพติดในสถานศึกษาสีขาว มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนได้ดำเนินงานจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ในสถานศึกษา เพื่อให้นักเรียนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงได้มาขอคำแนะนำและคำปรึกษาจากปัญหาด้านต่างๆ โรงเรียนมีนโยบายในการช่วยเหลือนักเรียนที่ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเป็นกลุ่มเสพ กลุ่มเสี่ยง โดยใช้กระบวนการงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประสานขอคำแนะนำ และขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องกรณีมีการส่งต่อ ซึ่งจากการดำเนินงานที่ผ่านมาพบว่าไม่มีนักเรียนที่เข้าข่ายหรือเป็นกลุ่มเสพและกลุ่มเสี่ยงค่ะ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนของเรามีการติดตั้งตู้แดงเสมารักษ์และจัดเสมารักษ์ออนไลน์ เพื่อรับเรื่องร้องเรียนหรือข้อมูลข่าวสารต่างๆ เกี่ยวกับปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาทในรูปแบบต่างๆ โดยมีคณะครูและตัวแทนนักเรียนทำหน้าที่ดูแลและรับเรื่องร้องทุกข์ต่างๆ หากพบปัญหายาเสพติดและอบายมุขจะนำเรื่องส่งต่อหน่วยงานภายนอกที่ร่วมเป็นภาคีเครือข่ายของโรงเรียน อาทิ สถานีตำรวจด่านซ้าย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล และองค์การบริหารส่วนตำบลอีปุ่มเป็นลำดับต่อไปค่ะ มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนของเรามีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนโครงการโรงเรียนสีขาว มีการกำกับติดตาม ประเมินผล การปฏิบัติงาน พิจารณามาตรการลงโทษเสริมแรง และรายงานผลให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข นวัตกรรมการเสริมสร้างความรู้ คู่คุณธรรม สู่สถานศึกษาสีขาว ด้วยรูปแบบทับกี่ Activity Process ร่วมกับขั้นตอนการดำเนินงาน พี ดี ซี เอ ดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง สำรวจและวิเคราะห์สภาพปัญหาปัจจุบัน ในการบริหารจัดการด้านต่างๆของโรงเรียน โดยใช้เทคนิค สวอต ขั้นตอนที่สอง ขั้นการวางแผน แผน มีการประชุมชี้แจงคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และผู้นำชุมชน ในการแต่งตั้งคณะกรรมการโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ขั้นตอนที่สาม ขั้นการปฏิบัติตามแผน ดู ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญในการดำเนินงานตามแผนที่วางไว้ เพื่อสร้างความรู้และสร้างความเข้าใจให้กับบุคลากรทุกฝ่าย ในการนำนวัตกรรมทับกี่ Activity Process ไปใช้ในการดำเนินงานในทุกภาคส่วนของโรงเรียนดังนี้ ที การมีทีมงานที่ดี โรงเรียนบ้านทับกี่มีการบริหารจัดการที่ดี ในด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยให้ความสำคัญกับการสร้างเครือข่าย ความร่วมมือระหว่างโรงเรียน ชุมชน และหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ เช่น สถานีภูธรอำเภอด่านซ้าย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบ้านทับกี่ องค์การบริหารส่วนตำบลอีปุ่ม วัดวาลีสาร เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมให้แก่นักเรียน U ความเข้าใจต่อปัจจัยภายในและภายนอก ภายใต้การดูแลช่วยเหลือ โรงเรียนบ้านทับกี่ ดำเนินงานด้านการบำบัดรักษาและส่งต่อยาเสพติด โดยให้ความร่วมมือกับหน่วยงานต้นสังกัดกระทรวงสาธารณสุข และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โรงเรียนได้สำรวจและค้นหา มีระบบการคัดกรองนักเรียนอย่างชัดเจน โดยจำแนกนักเรียนออกเป็น ห้า กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มปลอดภัย กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนเป็นรายบุคคล และมอบทุนการศึกษาช่วยเหลือนักเรียนที่ยากจน B การบริหารงานในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ โรงเรียนบ้านทับกี่ มีการแต่งตั้งคณะทำงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดสารเสพติดและอบายมุขอย่างเป็นระบบ แบ่งงานออกเป็นสี่ฝ่าย ประกอบไปด้วย ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรมนักเรียน K สังคมแห่งการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านทับกี่ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องยาเสพติด บุหรี่ และบุหรี่ไฟฟ้า ภายในห้องเรียน ระหว่างห้องเรียน และภายนอกสถานศึกษา E การมุ่งประสิทธิภาพเพื่อประสิทธิผล โรงเรียนบ้านทับกี่ มุ่งเน้นการสร้างองค์ความรู้ เพื่อเสริมสร้างความตระหนักรู้ เกี่ยวกับพิษภัยยาเสพติด บุหรี่ และบุหรี่ไฟฟ้า และแนวทางการปฏิบัติที่มีประสิทธิภาพ ในการป้องกันตนเองให้ห่างไกลยาเสพติด เช่น การจัดอบรมนักเรียนค่ายทับกี่สร้างสรรค์ปันสุข เพื่อให้นักเรียนรู้ถึงพิษภัยของยาเสพติด บุหรี่ และบุหรี่ไฟฟ้า และสารเสพติดอื่น E การจัดบรรยากาศการเรียนรู้ พัฒนาสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านทับกี่ได้จัดกิจกรรมสร้างสรรค์ที่หลากหลายทุกรูปแบบ เพื่อสนับสนุนป้องกันปัญหายาเสพติดดังนี้ กิจกรรมห้องเรียนสีขาว กิจกรรมคลินิกเสมารักษ์ กิจกรรมการรณรงค์งดสูบบุหรี่โลก กิจกรรมกีฬาสี กิจกรรมอบรมค่ายคุณธรรม กิจกรรมออกกำลังกาย กิจกรรมครูแด กิจกรรมโปงลางทับกี่สะออน กิจกรรมลูกเสือต่อต้านยาเสพติด และกิจกรรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ขั้นตอนที่ สี่ ตรวจสอบ เช็ค เป็นกระบวนการประเมินผลและตรวจสอบ การบริหารงานของโรงเรียนบ้านทับกี่ โดยการใช้นวัตกรรมทับกี่ Activity Process สำหรับการพัฒนาสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ขั้นตอนที่ ห้า ขั้นปรับปรุงแก้ไข Action ขั้นตอนนี้มีการสะท้อนผลการดำเนินงาน การใช้ทับกี่ Activity Process ตามสภาพจริง เพื่อวิเคราะห์ปัญหาและอุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างดำเนินงาน รางวัลที่ได้รับ รางวัลโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเงิน รางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมประกวดและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โครงงานอาชีพ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับดีเด่น ผ่านการประเมินตามหลักเกณฑ์การคัดเลือก โรงเรียนดีวิถีลูกเสือ ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลเหรียญทองระดับประเทศ ในการแข่งขันวงดนตรีพื้นเมืองระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม สรุปได้ว่า เสริมสร้างความรู้คู่คุณธรรม สู่สถานศึกษาสีขาว ด้วยรูปแบบทับกี่ Activity Process ได้แสดงผลสัมฤทธิ์ นักเรียนมีทักษะและวิธีการป้องกันให้ห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุข นักเรียนเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม มีระเบียบวินัย มีภูมิคุ้มกันที่ดีต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังการนำเสนอสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ขอขอบคุณค่ะ